งานเงินเท่านั้นที่จะพิชิตโควิด สิบเก้า ได้กระทรวงแรงงานตั้งเป้าไว้โครงการ Co-Payment จะช่วยเหลือผู้จบการศึกษาใหม่ได้ สองแสนหกหมื่น คนครับ จู่โจมกระทรวงแรงงาน หัวใจของกระทรวงแรงงาน คือสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานที่จะคิดริเริ่มโครงการต่างๆ ป้อนสู่ตลาดแรงงานครับ โครงการ Co-Payment จึงเกิดขึ้นครับนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานภาคกลางครับ จู่โจม Co-Payment โครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและเอกชนหรือ Co-Payment เพื่อช่วยเหลือการจ้างงานให้กับผู้จบการศึกษาใหม่ สี่ กลุ่ม ได้แก่ระดับปริญญาตรี ปวส ปวช และมัธยมศึกษาตอนปลาย มหก ทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น สองแสนหกหมื่น คนครับ ให้มีงานทำ มีอาชีพ มีรายได้ รวมทั้งเพื่อช่วยเหลือนายจ้างสถานประกอบการให้ธุรกิจดำเนินได้อย่างต่อเนื่องครับ จึงได้เชิญนายจ้างสถานประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางจำนวน สองร้อยสามสิบห้า บริษัทเข้าร่วมประชุมร่วมกับ ห้า เสือกระทรวงแรงงานในภาคกลาง ยี่สิบเอ็ด จังหวัดครับ น้องๆหนูๆทั้งหลายเตรียมเอกสารความรู้ความสามารถที่ร่ำเรียนมาเตรียมให้พร้อมนะครับ จู่โจมอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเมืองแปดริ้วหลวงพ่อโสธรมีเส้นเลือดใหญ่ก็คือแม่น้ำบางปะกงและก็ไหลออกสู่ทะเลอ่าวไทยที่บริเวณตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงนั่นแหละนะครับน้ำทะเลก็หนุนมีครบสามน้ำชื่อเมืองก็ครบมีบางน้ำเค็มบางน้ำจืดและก็บางน้ำเปรี้ยวและอำเภอบางคล้ามีตลาดการค้าปลาที่ใหญ่มีสวนมะม่วงมากที่สุดรสชาติดีที่สุดมะม่วงสามน้ำครับ จู่โจมสวนมะม่วงอำเภอบางคล้ามะม่วงที่บางคล้าเป็นเกษตรอินทรีย์หรือ จี เอ พี แกป รสชาติดีมีออเดอร์ส่งออกมากที่สุดคุณสมศักดิ์วรนนท์เกษตรกรสวนมะม่วงในตำบลบางคล้าบอกว่าเคล็ดลับที่ทำให้มะม่วงบางคล้ามีสีสันสวยหอมหวานน่ารับประทานมากก็เพราะถุงที่ใช้ห่อมะม่วงเนี่ยแหละครับ
สิบแปด
นี่ถุงที่ใช้สำหรับห่อมะม่วงน้ำดอกไม้
ครับ
ใบละ
บาทกว่าครับ
บาทกว่ากว่า
ใช้ได้สองรอบ
สองรอบ
ใช่ครับ
เอาเอาเอาประหยัดแต่ก็สองรอบอ๋อแต่ถ้า
ใช่ครับ ใช้ได้ก็ใหม่เลยดี ดีที่สุด สีสวย ตอนแกะห่อมาแล้วรู้เลยครับ
รู้หรอ
ครับ ถ้าไม่แกะไม่รู้ ถ้าแกะห่อมารู้ทันทีเลย
ป๊าด
มะม่วงออกมาสีไม่สวย
เหรอ
ใช้ถุงเก่าคนประหยัด
เหรอ
ฉะนั้นเกษตรอินทรีย์แก็บจึงมีต้นทุนสูงทำได้ยากนะครับ จู่โจมสวนมะม่วงลุงหลังเห็นขับรถมอเตอร์ไซค์ห้างๆแบบนี้นะครับพี่หลังเจ้าของสวนเกษตรธีรวัฒน์บุญสว่างเกษตรกรดีเด่นหลายแขนงเชียวนะครับนู่นเตี่ยของพี่หลังเป็นประเกษตรทั้งมะม่วงและมะพร้าวน้ำหอมพี่หลังก็เลยได้รับการถ่ายทอดวิทยายุทธรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งทั้งนั้นนะครับพี่หลังยินดีถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรให้แก่ทุกคนทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับ ช่วงถามแรงตอบแรงและที่เห็นกองพเนินเทินทึกอยู่นี่คือถุงที่ใช้ห่อมะม่วงต้องใช้ถุงประเภทนี้อย่างนี้เท่านั้นนะมะม่วงจึงจะเหลืองอร่ามสวยน่ารับประทานมาตรฐานส่งออกแล้วห่อมะม่วงกันยังไงล่ะครับ
ก็ใส่มาอย่างนี้
อย่างเงี้ยครับ
แล้วไงอีก
สองปีแล้ว
เพื่อ
แค่นี้เสร็จแล้ว
ไม่ให้แมลง
ไม่ให้แมลงเข้า
แมลงก็ห้ามเข้าด้วย
ครับ
อ๋อลูกขนาดไหนจึงเริ่มห่อ
เข้าประมาณไข่ไก่ห่อแล้ว
อ๋อไข่ไก่ห่อแล้วพอเปิดมาอีกทีก็เบ้งอย่างนี้เลย
ครับ ครับเลย
เฮเฮฮาฮาปานะกะป๋าแหงมพี่หลังถือว่าเป็นนักปราชญ์ด้านมะม่วงมะพร้าวน้ำหอมมองแป๊บเดียวก็รู้ว่ามะม่วงนี้ห่อถุงหรือไม่ห่อถุงครับ
นี่คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองหลังจากใส่ห่อแล้ว
นี่ไม่ห่อ
ไม่ห่อ โอ้ย ห่อไม่ห่อ
ทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยเฮเฮฮาฮาปานะกะป๋าแหงมนะครับเจ้านายปูนปูน